อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการออกมาเปิดใจครั้งแรกเลยของพระเอกหนุ่มสุดหล่อที่หลังจากมีการเลิกลากับสาวโบเมลดาไปนะคะ
อา ครับ ครับผม
นั่นจะบอกว่าจบไม่สวยก็ว่าได้นะคุณก็ไม่ได้ลงตัวขนาดนั้น
อา
เพราะว่าตั้งแต่เลิกลากันมาเนี่ยก็มีปัญหามีกระแสดราม่ามาตลอดว่าเกิดอะไรขึ้นปัญหาที่เลิกกันเนี่ยเป็นเพราะอะไรฝ่ายหญิงเนี่ยโบก็ออกมาให้สัมภาษณ์เนอะว่าจริงๆคนที่บอกเลิกก่อนเนี่ยเป็นคุณมิกนั่นเอง
อืม อืม ครับ อืม
และล่าสุดเนี่ยคุณมิกก็เลยถือโอกาสนะคะ หลังจากที่ได้เจอสื่อมวลชนได้มาออกงาน คุณมิกก็เลยบอกนะคะ ว่าจริงๆแล้วใช่ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่บอกเลิกโบเองนะคะ บอกไป 5 ครั้งจริงอย่างที่โบพูดเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยพยายามแล้วมันไม่ดีขึ้น และก็ยังมีหลายเหตุผลลึกๆ ที่คุณมิกเนี่ยไม่สามารถบอกได้ แต่ก็ยืนยันนะคะว่าสาเหตุที่เลิกกันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผู้จัดการเลย ก่อนหน้านี้สภาพจิตใจเขาเองเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่ดีสาหัสเหมือนกันบาดเจ็บเหมือนกันคือการบอกเลิกคนอื่นก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแบบดีใจหรืออะไรเขาก็บอบช้ำอยู่เหมือนกันแต่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้นะคะ
บาดเชบาดเจ็บบาดเจ็บช้ำเนาะเออ อืมๆ ครับ ครับ
ซึ่งคุณมิกก็บอกว่าเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วกันที่ออกมาเปิดใจ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นการโพสต์ผ่าน IG มาโดยตลอดเนาะ
ใช่
ซึ่งทีมงานของเรานะคะก็ไปเก็บเสียงสัมภาษณ์คุณมิกมาด้วย
อาคุณพึ่งคุณพึ่ง
นั่นก็คือคุณพึ่งของเราลงพื้นที่เลยเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงคุณมิกนะคะว่าสาเหตุที่บอกเลิกเนี่ยเพราะอะไร
จ้ะ ครับ ครับผม
จิตใจตอนนี้โอเคครับผมโอเคครับใช่ครับผมก็ยังมีอีกหลายๆกระแสอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราก็ผมว่าค่อนข้างออกมาเคลียร์ครั้งนั้นแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะก็คือ
อะไรทำให้เรา
มันไม่ได้พูด5ครั้งหรอกครับมันคือเหตุผลในการคุยกันมากกว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมอะไรทำให้เราเลือกที่จะพูดแบบนั้นออกไปเหตุผลต่างๆออกไปถึง5ครั้งอะคะ
ก็เหตุผลลึกๆมากๆเนี่ยผมอาจจะบอกไม่ได้นะครับผมแต่อย่างที่บอกว่าทุกๆครั้งที่แบบเราคุยกันเวลาคนเรา มันทะเลาะกันมันมีปัญหากันคุยกันไม่เข้าใจเราก็พยายามปรับจูน เราก็พยายามปรับจูนแล้วก็ทุกๆครั้งที่จูนเนี่ยมันในเมื่อมันผ่านมาหลายครั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันจะยิ่งหนักไปเรื่อยๆแล้ว มันก็อยู่ที่การตัดสินใจของกันและกันของทั้งสองคนว่าแบบโอเคเราจะแบบ เราหยุดแค่นี้แล้วมันอาจจะแบบความเป็นเพื่อนความเป็นพี่น้องกันมันก็ยังแบบมันยังดีอยู่มันยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกว่าผมมองในมุมนี้มันก็จะดีกว่าเรื่องนี้ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ ชัดเจนมากๆแล้วก็หลายๆครั้งเลยครับว่าไม่มีบุคคลที่3หรือว่าไม่มีมือที่3 4 5อะไรแน่นอนครับผมเป็นเรื่องของแบบผมกับน้องสองคนที่เราคุยกันแค่นั้น
อ่ะ
ก็เป็นคำตอบส่วนหนึ่งชัดเจนนะครับที่
ก็ชัดเจน ชัดเจน
หยิบมาให้ทราบกันอย่างที่บอกไป
ใช่